สวัสดีครับคุณลูกค้าของ BUNYARUS VISIONS GROUP นะครับ วันนี้นะครับเราก็มี เครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับขนาด 12 กิโลนะครับนำเสนอนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง บริษัท ไทย Samsung นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะนอกจากจะเป็นไซส์ขนาด 12 กิโลแล้วนะครับก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานที่ตอบสนองกับการใช้งานของลูกค้านะครับหลายๆรูปแบบนะครับลอง ดูฟังก์ชันชมฟังก์ชันคร่าวๆนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับจุดแรกที่เห็นเด่นชัดเลยสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับที่เรียกว่า Active Dual Wash ของ Samsung นะครับด้านแผงควบคุมเนี่ยปกติแล้วเครื่องซักผ้าจะมีแผงอยู่ที่ด้านหน้าเครื่องใช่ไหมครับแต่สำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมีแผงอยู่ด้านหลัง เหตุผลก็คือว่าเพื่อให้มีความทนทานมากขึ้นลดปัญหาความชื้นที่จะต้อง เกิดจากน้ำที่เราซักผ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมก็จะออกเวลาเราซักผ้าก็อาจจะเอาผ้าออกทางด้านนี้ก็จะมีความชื้นจากผ้าเนี่ย เข้าไปยังแผงวงจรแต่ถ้าเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เนี่ยแผงอยู่ด้านหลัง ก็เลยทำให้หมดปัญหาเรื่องของความชื้นจากน้ำนะครับในการซัก นะครับนี่ก็คือจุดข้อดีจุดหนึ่งนะครับของเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ทีนี้เนี่ยจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับ Active Dual Wash ก็คือการซักแบบ2ระบบนะครับ ระบบที่2ระบบที่1ก็คือการซักแบบเบนนวลธรรมดาที่ซักในถังตามปกตินะครับระบบที่2ก็คือการแช่ผ้าก่อนที่จะซักอย่างชุดพิเศษของเราไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าชุดชั้นในหรือว่าเสื้อผ้าพิเศษอย่างเสื้อชุดทำงานที่มีปกเสื้อดำเยอะๆเราก็สามารถที่จะแช่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับแช่แล้วก็สามารถที่จะกดน้ำเพื่อให้น้ำจากภายนอกนะครับเข้ามายัง ส่วนที่เราจะแช่ผ้าตรงนี้ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้น้ำก็จะออกมาทางด้านข้างตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหลังจากเราแช่ไปแล้วเรา จะทำการซักเราก็ปิดฝานะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของการ ล็อกแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นผ้าที่เราแช่ไว้เนี่ยได้สักพักแล้วเราก็สามารถที่จะ เทลงไปอย่างนี้ผ้าที่เราแช่จะตกลงมาตรงด้านนี้เข้าสู่ถังซักแบบปกตินะครับแล้วเราก็สามารถจะทำการซักแบบปกติได้โดยที่มีความสะอาดมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นที่2นะครับหลังจากแผงที่อยู่ด้านหลังแล้วพอเรามาดูจุดเด่นที่3นะครับก็จะเป็นตัวของการ นะครับ ตรงนี้นะครับ การเขาเรียกว่าละลายผงซักฟอกให้มีอนูที่ละเอียดมากกว่าปกตินะครับ ปกติแล้วช่องของ สำหรับใส่ผงซักฟอกตรงนี้มันจะเป็นช่องแบบธรรมดานะครับ แต่ตรง Samsung เครื่องซักผ้า Samsung แบบ Active Dual Wash ตัวนี้ครับ ก็จะออกแบบมาให้มีสำหรับ ตรงนี้นะครับตามรูปเลยมันก็จะมีการหมุนของตัวนี้โดยใช้แรงดันน้ำนะครับ กระแสน้ำเพื่อให้ผงซักฟอกมันแตกตัวแล้วก็ละลายไปกับน้ำได้ดีมากขึ้น ระบบนี้เขาเรียกว่า Magic Dispenser นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือจุดเด่นที่ 3 นะครับ หลังจากแผงพาเนลแล้วก็ แช่ผ้าแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ซักผ้าได้มีความสะอาดมากขึ้นนะครับ จุดเด่นที่ 3 นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นที่ 4 ก็คือด้านในของถังนะครับ ด้านในของตัวถังเนี่ย สังเกตแกนซักนะครับ แกนซักของตัวเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ ก็จะมีแกนที่นูนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัวที่สำหรับนวดผ้าตรงนี้นะครับที่นูนขึ้นมาเนี่ยเป็นผังซักแบบ wobble ของ Samsung ซึ่ง ก็จะ มีส่วนในการกระจายของทำให้ผ้ามันแตกตัวแล้วก็กระจายแล้วก็สามารถที่จะยกผ้าขึ้นมาได้นะครับ ยกกระแสน้ำขึ้นมาได้ทำให้ผ้ามีความสะอาดมากกว่านะครับ แล้วก็จุดเด่นที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ สามารถที่จะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันไม่ขาดนะครับ มันไม่ขาดเป็นแบบเหมือนแบบถุงผ้าทั่วไปนะครับ ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ โดยการแกะนะครับตรงนี้ แกะออกมาตรงนี้เศษผงเศษ สิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะถูกอยู่ตรงนี้เราก็ใช้น้ำธรรมดาฉีดลงไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป บีบนะครับ แล้วก็ใส่ตาม ร่องเดิมของเขานะครับ แล้วก็กดเข้าไปเล็กน้อย แค่นี้เบาๆนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายดายแล้ว แต่ว่าจะมีความทนทานสูงนะครับ ทีนี้ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของมอเตอร์ของเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ มอเตอร์ของตัวนี้ ทางบริษัทผู้ผลิตไทยซัมซุงเนี่ยก็จะ รับประกันมอเตอร์ให้ 11 ปีนะครับ 11 ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับ อย่างถ้าคุณลูกค้าซื้อจากร้านบุญยรัตน์ของเราเนี่ยครับ เราก็รับประกันมอเตอร์ให้ลูกค้าถึง 11 ปีเลย ซึ่งถ้ามีปัญหายังไงนะครับ ในการใช้งานไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับ ทางร้านบุญยรัตน์เรายินดีที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของระบบเทคนิคการติดตั้งทุกอย่างรวมถึงเครื่องมีปัญหาด้วยครับผม วันนี้ก็ขอแนะนำภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เป็นพิเศษ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนอกเหนือจากเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เราจะมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ที่สเปคเท่ากันนะครับ หรือเป็นขนาดกิโลที่ใหญ่ขึ้นไปนะครับ หลายๆ อย่างลองแวะมาชมที่ ร้านนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม